ทนายสมเกียรติเนี่ยมีมุมมองในการทำคดีนี้แบบแบบไหนอย่างไรฮะ
อืม
คำถามนี้จะสอสอสอแววไหมครับ
ไม่ไม่สอแวว
<laughs>
ถ้าตอบไปจะสอแววไหมครับท่าน
ไม่ไม่สอแววแต่มันเหมือนเหมือนทนายหลายคนก็ก็จะมีแนวโน้ม
อ่าคืออย่างนี้ ตอบได้เท่าที่ตอบ
อืม
เอางี้ดีกว่า
โอเคครับ
นะครับ คำถามเขาถามมาถ้าไม่ตอบก็เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ให้ให้เกียรติผู้สื่อข่าว นะครับ ผมว่าคดีนี้ทำคนเดียวไม่ได้
อืมครับ
อืม
ยังไงก็ต้องมีคณะไม่ว่าท่านใดจะเป็นคนมารับต้องมีคณะในการทำงาน คดีถือถือว่าเป็นคดีพิเศษอ่ะ
ครับ
จะจะว่าคดีพิเศษก็ได้เพราะว่ามันเป็นคดีที่ไม่ได้มีการต่อสู้กันแบบปกติ เนื่องจากเนื่องจากอะไรอ่ะเนื่องจากเอ่อ มันเป็นการสู้กันในโซเชียลด้วย แล้วก็สู้กันในลักษณะองค์กรบางอย่างด้วย นะครับเหนื่อยครับนะเหนื่อยจริงๆถ้าถ้าใครมาเป็นทนายผมยอมรับว่าเหนื่อย นะครับ อ่ามีคนบอกเชียร์พี่ทนายด้วยนะ
ใช่
แค่นี้อีคิวเปิดเสื้อมานี่เลือดซิบเลือดนี่สาดหมอเย็บบอกทนายถ้ามีแผลอันนึงเย็บไม่พอแล้วนะ มันมันหลังมันเบิกหมดแล้วนะเนี่ย นะมีคนแทงข้างหลังกรีดข้างหลังนะพี่เต็มไปหมดแล้วเปิดเสื้อมานี่เลือดซิบเลยนะเนี่ย นะ นะหวัดดีครับนะอ่ะอ่ะตอบได้แค่นี้พี่
คือสมมติว่าคือคดีนี้คือยืนยันแล้วว่าหนึ่งคือเรารับหรือไม่รับ ถ้า
อืม
รับหรือไม่รับผมไม่ได้พูด
เกิดว่า อ่าไม่ไม่พูดเนาะ
มันเป็นมันเป็นอะไรที่การพูดไม่ว่าจะซ้ายหรือขวามันเป็นการผูกมัดตัวผม
อ๋อโอเค
อืม
ครับ
เพียงแต่ว่าผมง่ายๆคือไม่ได้รับการติดต่ออะไรทั้งสิ้น
อืมครับ
นะครับไม่ได้รับการติดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่ถ้าในมุมมองทนายสมเกียรติก็อย่างที่พูดไปก็คือคดีนี้มันก็ ก็มันต้องมีทีมงาน
คดีนี้ ถูกต้องครับถึงแม้จะเป็นทนายท่านไหนที่มาจากสุรินทร์
ทีมใหญ่
อืม
หรือจะมาจากไหนก็ตาม จะเป็นทนายเกษมที่นั่งอยู่นี้เป็นทนายอุปโลกไว้ก่อนก็ตามเนี่ย
หัวหน้าฝ่ายกฎหมาย
หัวหน้าฝ่ายกฎหมายแบบอุปโลกก่อนนะครับ ก็คือ มันก็ต้องเป็นทีมเพราะว่างานมันเยอะมากและที่สำคัญเพราะอะไรครับ
ครับ
งานนี้มันผ่านการเดินทางมาเกือบหกร้อยวัน
อืม
ถ้าทนายคนแรกที่รับงานมีเวลาถึงหกร้อยวันในการเตรียมตัวการการเตรียมตัวการต่อสู้ของลุงพลเนี่ย จะแน่นขึ้น แต่อยู่ดีๆเนี่ยมันเหลือเวลาไม่กี่เดือน
คือแล้วหลังจากนี้เนี่ยการบ้านหนักไหมสำหรับทนายคนใหม่ที่จะเข้ามารับทำคดี
นะ ถ้าใครจะรับทำคดีนี้ต้องทิ้งคดีอื่นให้หมด
อืม
อืม
คือมันไม่มีเวลาที่จะไปจับเจ้าเรื่องอื่น
อืม
มันนับถอยหลังแล้วเก้าแปดเจ็ดหกห้าแล้วไงมันมันไม่มีเวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอให้ลุงพลแล้วก็ทีมทนายชุดใหม่ ต้องตระหนักเรื่องเวลานี้ให้ดีๆโดยเฉพาะเขาย้ำว่าวันที่สามสิบเอ็ดต้อง
ครับแล้ว
ยื่นคำร้องคำแถลงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพยาน
ครับ แล้วมุมมองทนายสมเกียรติคิดว่าเออถ้าเอ่อมุมมองตัวนี้จะแนะนำทนายเอ่อของลุงพลว่าเออจะเอาทนายใหม่ เอ่อคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ย
อันอันอันนี้คือผมคงไม่ขอแนะนำผมคิดว่าลุงพลเขาน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในการปรึกษาเรื่องเขาที่
อืมครับ
ที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าการเฟ้นตัวทนายรอบนี้เนี่ย จะหนักกว่าการเลือกคนที่หนึ่งคนที่สอง
อืม
แม่นบ่ท่านเจ้าเมือง
ใช่ ครับ
จริงครับ
แต่ถ้ามุมมองทนายสมเกียรติอะ
มีประสบการณ์แล้ว
ล้มครั้งที่หนึ่ง ล้มครั้งที่สองครั้งที่สามล้มไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้
เอาเอาเอาพูดถึงมุมมองทางเกียรติที่ว่าเออถ้าถ้ารูปแบบนี้ทนายคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็น
คุณสมบัติเหรอ
คุณสมบัติแบบไหน
แต่ก่อนอื่นนะครับยอดไลค์ยัง สองพัน ยอดเข้าชมเกือบ สี่พัน พี่มีคนโกงผมครับ
อืม
อันนี้ยอดผู้เข้าชมสามร้อยกว่ากดไลค์สองร้อยกว่ามีคนโกงอาจารย์เสน
ครับ
กดไลค์นะฮะกดไลค์มัน balance กันหน่อยนะครับอันนี้ผู้เข้าชมเท่าไหร่ครับ
โอ้นี่คลิปครับผม
คลิปเหรออ่ะ
ครับผม
อันนี้อันนี้ไม่ต้องนี่เขาไม่เอา
อะไร
ผู้เข้าชมเท่าไหร่
<laughs>
สองร้อย
สองร้อยแล้วยอดไลค์
สองร้อยครับผม
สองร้อยสามสิบห้า
อ่าใช้ได้อันนี้ถือว่า balance
balance กัน
เฮ้ย มันเยอะกว่าผู้เข้าชมนี่หว่ายอดไลค์
นะครับ นะ นะครับทุกท่านครับ
อะไรเติ้ลอะไรเติ้ล
เดี๋ยวมุมมองของทนายสมเกียรติก็คือมุมมองคุณสมบัติของทนายคนทนายคนใหม่เนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยคือ
อ่า ดันไลค์เลย คือทนายคนใหม่ที่จะเข้ามาทำงานนี้นะครับหนึ่ง ต้องเป็นทนายที่มากกว่าความเป็นทนาย
อืม
อืม ชัดเจน
พี่เข้าใจหมายไหม
ครับ
ต้องดังหรือไม่ดัง
เป็นทนาย ไม่จำเป็นต้องดังก็ได้แต่ถ้าดังก็ดี
ไม่จำเป็นอืม อืม
นึกออกไหม
ครับ
คือดังก็ได้ไม่ดังก็เออไม่ดังก็ได้ดังก็ดี แต่ทนายที่จะมารับทำคดีนี้ต้องต้องเป็นมากกว่าทนายคืออะไรครับมันต้องทนแรงกระแส ของโซเชียลให้ได้นะ
ครับ
อันตรายมากนะพิษสงของคำว่าโซเชียลเนี่ยพิษโซเชียลนี่ยาแก้ไม่มีนะ
ต้องแก้
ต้องรักษาด้วยตนเองนะพี่
ครับต้องแก้ด้วยใจตัวเอง
ถูกต้องครับผมโดนมาแล้วครับ หัวใจแทบวายรอบหนึ่ง
<laughs>
นะครับดีนะผมได้ยาใจคนจนนอนอยู่ที่ห้อง
โอ้ยอย่าใจจนนะ
นะ เมียนี่นอนลูบหัวทุกคนโอ้ยนิ่งเธอนิ่ง
<laughs>
นอนนอนเถอะ
เธอ อย่าเป็นอะไรนอนเธอ
นอนตัวเองเยอะ
นะ
<laughs>
นะคือผมพูดอันนี้ไม่ใช่ว่าผมจะมารับนะไม่ใช่นะทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะ ต้องโทษนักข่าวที่ถามนะ
โอ้ <laughs> ช่องไหนช่องไหนช่องไหน
ช่องไหนไม่รู้นะ คือผมมองว่าทนายที่จะมารับเนี่ยต้องเป็นซุปเปอร์ทนายนิดนึง
โอ้เป็นตัวทนาย
คือหมายว่ามันต้องทนอ้าวทนมือทนเท้าหน่อย นอกจากจะเก่งมีความสามารถความรู้กฎหมายแล้วมีประสบการณ์มีชื่อเสียงที่ดีแล้ว ต้องทนมือทนเท้าหน่อยนะครับคือทนกระแสโซเชียลให้ได้ นะครับ
คือต้อง
ต้องทนกระแสโซเชียลให้ได้
ต้องเป็นทนายในโซเชียลด้วย
ไม่จำเป็น
อืม
ไม่ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่
ไม่จำเป็น
หมายว่า
คือคือ
ถ้าเป็นทนายมืออาชีพเลยยิ่งดี
เราเป็นทนายในศาลเนี่ย
คือตอนนี้มีกระแสว่าหนึ่งคือถ้าเป็นทนายให้ลุงพลเนี่ย เอ่อต้อง เป็นยูทูบเบอร์หรือไม่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมัน
ไม่จำเป็น
มันมีความเกี่ยวข้องไหม
ไม่จำเป็น คุณจะเป็นทนายลุงพลคุณทำใจอย่างเดียว
อืม
ทำใจว่าจะโดนอะไรก็ไม่รู้
อืม
แกร่ง
จะเป็นยูทูบเบอร์หรือไม่เป็นยูทูบเบอร์ก็ได้
นะครับ แต่ถ้าผ่านสนามรบกกอกไปได้นะครับ
อืม
ครับครับครับ
ยอดสุดยอด
มีอยู่สองช่องท้ายคุณเลือก ไม่ดำไม่ไม่ดังก็วูบเพราะเราเราทนไม่ไหวก็วูบจริงไหม
จริง
คือเราทนกระแสโซเชียลไม่ไหวอ่ะถูกโจมตีถูกด่าทั้งวันน่ะ แต่ถ้าคุณทนไหวคุณทำคดีไปคุณดังอ่ะพูดงี้เลยอ่ะ
โอเคครับ
ทำศึกสองด้านเลยนะ
อ่ามันเหมือนกับ เอาอะไรวัดดีวะพี่นะไม่รู้จะเอาอะไรตรงไหนมาวัดนะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทนายท่านใหม่ที่จะมาขอให้ลุงพลเนี่ย ไต่ตองให้รอบคอบมากกว่าเก่า
ครับ
นะครับถ้าเป็นภาษาคืออกหักแล้วอกหักอีกเนี่ยพี่ ถูกไหมมันเสียใจนะ อ่ามันเสียใจมากๆนะอกหักแล้วอกหักอีก แล้วก็ อย่าพุ่งเป้าตรงมาที่ผมครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวมันจะกลายว่าอ๋อที่พูดอย่างนี้เองอยากจะรับใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับทุกท่านอย่าเข้าใจผิดวันนี้ผมถามเขาถามมาผมตอบไปแบบในความคิดเห็น ในความรู้สึก ทนายสมเกียรติขู่เกินไปไม่ได้ขู่นะครับ
ครับ
ทุกท่านครับการที่ทนายท่านที่สองไม่ทำงานคดี ส่วนหนึ่งผมก็เชื่อว่ามาจากกระแส นะไม่มากก็น้อย มาสิผมเชื่อว่ามาจากกระแสโซเชียล มีใครเถียงผมไหม ส่วนหนึ่งเรื่องการให้เกียรติไม่ให้เกียรติให้ใจไม่ให้ใจนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะพี่นะ
ครับ
แต่ส่วนผสมของกาแฟที่มันจะกลมกลมกล่อมเนี่ยก็คือเรื่องนี้แหละกระแสโซเชียล นะครับ นี่ฮะ นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมถึงบอกว่าทนายท่านที่สามที่จะมาต้องเป็นทนายที่มากกว่าเป็นความเป็นทนาย
ครับ
อืมครับ
ต้องเป็นคนที่รักความยุติธรรมสูงมากๆคือไม่สนใจกระแสอะไรทั้งสิ้น เป็นทนายที่มีคุณธรรมสูงคือหมายถึงว่าต้องแบบ ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมจริงๆพี่ก็คือแพ้ชนะก็เป็นเรื่องของศาล
ครับ ครับ
แต่จะต้อง กล้าที่จะ ทำงานเนี้ยคือพูดง่ายๆต้องกล้าจริงๆนะ
ครับ ครับ ก็ขออนุญาตถามนิดหนึ่งครับ พอมาถึงประเด็นนี้ก็อย่างว่าหนึ่งคือในฐานะที่ทนายสมเกียรติรับคดีลุงพลในส่วนส่วนคดีอื่นๆเนาะ
อืม
ความรู้สึกของทนายความกับลูกความเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มีการ
ผมแบ่งแยกเป็นสองอย่าง
เอ่อ ครับ
อ่าท่านอาจารย์ เวลาเราอยู่ในเนื้องานเราคือทนายความ นะครับเวลาเรานอกงานเราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนได้ ผมไม่เคยเลยนะครับที่จะแบกความเป็นทนายไปตลอดชีวิต หรือแบกความเป็นทนายไปตลอดเวลามันไม่ใช่ นะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ผมไม่ใช่ทนายความนะครับเมื่อคืนนี้ผมคืออิคคิวซัง ผมคือทนายอ่าผมคือพี่สมเกียรติน้องสมเกียรติที่จัดงานกัน นะฮะ แล้วก็แต่เวลาขึ้นศาลใส่ชุดคุยหน้าที่ของเรามีอะไรเราเป็นทนายเราก็ทำไป นะครับ เมื่อกี้มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมอยากจะตอบนิดนึงบอกว่า ทนาย พอทนายท่านที่สองไม่รับปุ๊บก็ทนายทั้งประเทศก็เลยกลัว อย่าไปตอบแทนทนายทั้งประเทศนะครับผมจะบอกให้
ใช่ใช่
นะคนที่กลัวแล้วไม่ทำนะก็เรื่องของเขาจริงไหมพี่เนาะ
ครับ
จริงครับ
ผมเชื่อว่าทนายเกือบแสนแสนคนหลายแสนคนทั้งประเทศเขาไม่ได้กลัว นะครับ นะครับเขาไม่ได้กลัวหรอกครับ เพียงแต่ว่า หนึ่งไม่ได้รับการติดต่อถูกไหมครับสองอาจจะไม่ได้อยากยุ่งไม่ได้สนใจเท่าไหร่งานล้นก็มี นะครับแต่ถามว่าผลของการที่ทนายท่านที่สองถอนเนี่ย มีผลต่อสภาวะจิตใจของทนายท่านอื่นไหมมี ผมบอกได้เลยว่ามี มีเนื่องจากอะไรครับ เพราะพี่อนันตชัยเนี่ยออกชื่อได้เลยเป็นทนายที่มีชื่อเสียง เป็นทนายที่ถือว่ามีฝีมือ
อือฮึ
พอขนาดทนายมีชื่อเสียงทนายมีฝีมือยังถอนตัวเออไม่ถอนตัวผู้ผิดไม่รับ ด้วยเหตุผลคือไม่ให้เกียรติไม่ให้ใจอะไรตรงเนี้ย มันทำให้ทนายที่อาจจะเป็นพวกรุ่นน้องหรือรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออาจจะเป็นรุ่นที่ แก่กว่าบางคนอะไรเงี้ยนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าหรือว่า คดีนี้มันหนักหนาสาหัสกันขนาดนั้นเลยเหรอทำไมพี่อนันตชัยถึงไม่รับจริงๆแล้วเขาบอกแล้วว่าเนื่องจากเหตุการณ์คือไม่ให้ใจไม่ให้เกียรติใช่ไหม พุ่งพุ่งพุ่งเป้าไปตรงนั้นเนาะ
คือ
รู้สึก
คือคือตัวเนี้ยมันย้อนว่าเออความรู้สึกว่าหนึ่งคือที่พี่น้อง เอฟ ซี เขากำลังดูว่าหนึ่งคือ
อืม
ความเป็นทนายดังกับทนายไม่ดังเนี่ยมีความต่างกันไหมเวลาว่าคดี
มันมันมีความต่างกันในเรื่องของภาพ แต่ทนายดังบางคนว่าความก็ไม่ได้ว่าจะต้องเก่งกว่าคนที่ไม่มีไม่ได้มีมีภาพไอ้ความเป็นนักอ่าทนายดังนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าอาจารย์ผมที่ว่าความอยู่หรือรุ่นพี่ผมที่ว่าความอยู่นี่ฝีมือดีมาก นะครับผมไม่เชื่อครับ ก็ผมบอกแล้วว่าความเก่งหรือไม่เก่งมันวัดกันที่พยานหลักฐาน
อืม
วันนี้ผมมีคลิปวิดีโออันหนึ่งว่าในกอ แทงคนตายอยู่ในมือผมเนี่ยผมเอาทนายส่วนกลางมาสักยี่สิบคนผมก็ไม่สน ผมเปิดคลิปให้ศาลดูอย่างเดียว ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับท่านไม่ได้ดูหน้าทนายว่าหล่อไม่หล่อนะครับ
<chuckles>
ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับท่านไม่ได้รู้ไม่ได้ดูว่าทนายคนนี้เป็นทนายเซเลบหรือไม่เซเลบนะครับ นะครับ ผมเองเคยแพ้ทนายรุ่นน้องมาด้วยซ้ำเพราะอะไรครับ หลักฐานเขาแน่นกับผมเขามีหลักฐานเด็ด แล้วลูกความผมไม่ได้บอกผม ถูกไหมฮะการแพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่หน้าตา การแพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่ว่า ผมเป็นทนายดังเคยออกทีวีมาร้อยกว่าครั้ง นะครับไม่เกี่ยวครับ นะเพราะฉะนั้นศาลท่านดูพยานหลักฐานนะครับศาลท่านมีวิจารณญาณท่านมีดุลพินิจ นะครับวันนี้ถ้ามีคนสิบคนบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องอ่าเป็นจำเลยกระทำความผิด แต่วันดีคือดีลุงพลมีคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปว่าลุงพลในขณะเกิดเหตุอยู่ในนี้กับผมเนี่ย คุณว่าศาลฟังใครครับ ถูกไหมครับ ลิ้นคนเราอ่ะมันไม่มีกระดูกนะครับ มันพูดโกหกได้
หรือพยานหลักฐาน
นะครับ ลิ้นมันโกหกได้ครับ ผมเคยเจอมาแล้วครับฟ้องเรื่องที่ดินพี่ บรปัก
เขาก็
พยานที่มาที่ญาติหมดเลย
อืม
โอ้เห็นท่านเจ้าเมืองเป็นคนทำกินทำนาทำกินทำนาอยู่นั่นแหละวันวันหนึ่ง นะแต่พอถามลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆ ไม่เคยเดินทางเข้ามาในที่ดินเลย
อืม
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ห่างไปกี่กิโลประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ มึงเห็นได้ยังไง